สวัสดีครับน้าแก่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แกนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่แก่นสวัสดีค่ะ
มาตามพี่แกนอีกครับ FC บ่ฝันดนครับ หลายเดือนครับพ่อเทือง แต่ฝันยามใดออกยามนั้นครับเพิ่นนี่
แม่นบ่
ครับนาแกนนี่ครับ
โชคดีแล้วก็เที่ยงได้มาเห็นตัวเป็นๆเนาะครับผมเนาะ
เป็นคนมีเส้นครับ งวดนี้ฝันแล้วว่าซั่นครับวันที่1พฤศจิกายนพศ2567ครับ นาแกนฝันแนวไหนครับผม
ผมฝันว่าผมนอนอยู่บ้านนะครับบ้าน คือจั่งนอนผมนอนอยู่หลังนี้อีกหลังหนึ่งก็อยู่นี่แต่ หลังผู้นั้นน่ะเป็นเพื่อนบ้านจั่งซั้นนะครับ
ครับผม
ที่แรกก็ไปเล่นนำเพิ่นนั่นล่ะ เล่นเพิ่นก็เลยหยอกหยอกไปหยอกมาเพิ่นจับเลื่อย เลื่อยใหญ่นะครับเลื่อย
เลื่อยไฟฟ้าเฮานี่
บ่ครับเลื่อย
อ๋อเลื่อยน้ำมันเลื่อยโซ่
เลื่อยเครื่อง
น้ำมัน
นี่
ครับแม่นครับ
อ๋อ
เลื่อยเครื่องไง
เลื่อยเครื่องใหญ่เลื่อยโซ่
จักเพิ่นเว้าผิดหูอิหยังเพิ่นแหล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเอามาตัดแอวตัดขาผมเนาะผมก็ย้านเดะความฝัน
เป็นคนที่รู้จักกันอยู่บ่ครับ
รู้จักอยู่ครับเคยตีเคยตีนำก็ตีกันครับกับคนผู้นั้น
เคยได้ตีกัน
ครับแต่รถนั่นล่ะครับที่ว่าตีกันนั่นเคยตีกันซ้ำครับ
อ๋อ ว่า ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นพู้นล่ะเนาะสมัยนั้นเนาะ
ครับสงกรานต์ครับตอนตี
อืม
ผมถูกตีเลยเพิ่นตัวใหญ่กว่า
อืม
ไปว่าจั่งใดเพิ่นจั่งสิได้เอาเลื่อยตัดก้นตัดแอว
ผมเดะ จั่งว่าผมก็ จั่งใดแต่ว่าเว้าสิผิดหูเพิ่นนั่นล่ะ แต่ความฝันเพิ่นก็เอาไปเอาเลื่อยมา ตัดเข้าก้นผมนี่ครับเข้ากะโพก
ตัดเข้าก้นเลย
ครับเข้ากะโพกนี่ครับ
สะโพก
ครับเป็น3 4 5 5แข้วพู้นครับมันเข้าครับ
หึ 3 4
3 4 5แข้วครับ
3 4 5แขว
ครับ
<laughs> 4 5แขวหรือ3 4 5อันเดียวกันเหรอพ่อเทือง
3 4 3 3 4 5นะครับมันเข้าไปนะครับเป็นรอยแข้วนะครับ
ห้อยแขวเห็นเป็นตัวเลข3 4 5
บ่ครับมันเป็นรอยแข้วครับรอยแข้วแข้วเลื่อยแข้วรอยแข้วเลื่อยครับ
ห้อยแขวเลย ครับ
อายุ
ไปอยู่ครับ
เลือดไหลออกหลายบ่ครับผมเลือดออกมาหลายบ่
ไหลๆอยู่ครับไอ้โจมก็แล่นไปโจมขึ้นครับ
โอ้ก็สิ
ไอ้โจมก็อยู่ในความฝันคือกันครับ
ครับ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 
เพิ่นก็ไปโจมผมขึ้นลุกขึ้นนะครับ เพิ่นก็ร้ายร้ายผู้เอาเลื่อยตัดนั่นร้ายร้ายไล่หนีพร้อม
ครับ
ร้ายผม
อืม
อืม
เลื่อยเลื่อยเลื่อยเลือดอาบเต็มโต
บ่ครับมันเข้าแต่ก้นนี่ครับ
เลือดอาบก้น
อาบก้น
กะโพกนี่ ครับ
ครับ
รอยเป็นสี่3 4แข้วครับ
3 4แขว
5แข้วนี่ล่ะครับรอยแข้วเลื่อยนะครับ
เอา3 4 5นั่นล่ะครับพ่อเทือง
แม่นตั่วเนาะ
สิมาเลขเรียงนี่ล่ะจดไว้แน่เนาะครับ
นะ
แต่เพิ่น
จักสินับจั่งใดเนาะว่าแขวเลื่อยเนาะก็บักหลายหนึ่งโซ่เส้นหนึ่งมันบ่แม่นน้อยแขวเนาะ
ครับผม ครับ
เพิ่นก็ปาดจ๊อดเข้านี่ผมก็นึกว่าเพิ่นสิตัดผมจนขาดผมย้านในความฝันผมย้านเดะ
อืม
ผมถือว่าเนาะเลื่อยบ่แม่นเลื่อยน้อยเลื่อยบักใหญ่ยาวๆ
ได้สู้กันบ่กับเพิ่น
บ่ได้สู้ครับ
บ่ได้สู้เลย
บ่ครับมันจับเลื่อยมาผม
ก็ใส่เลย
ใส่เลยครับผมก้นผมนี่ครับสะโพกผม
ครับ
เลือดสาดออกเลย
ครับไอ้โจงตัวเป็นคนมาโจมผมขึ้น้
โอ อันบ้านเลขที่เท่าใดครับที่นอนฝันนั่นน่ะเขามาตัดอยู่ในหั้นน่ะนะ
ก็อยู่นี่แหล้วบ้านเลขที่หลังนี้ติครับ
หลังนี่
โอ้หลังนี่
ครับ
ตัวใดครับผม
21ครับ
21
ครับ 21
บ้านเลขที่21 21
อายุ
อายุผมเหรอ
ครับผม
44ครับ 2 44 2เดือนครับ
อายุ 44 2เดือน
ครับ
เอา44นี่ล่ะครับ
44ก็อย่าลืมว่า24นำเด้อครับท่านผู้ชม
อ่ะ 4224นำแน่เอา2เดือนนำแน่เพราะว่าเพิ่นละเอียด
แม่นตัว
442ครับผม
บ่ 4 2ตัวก็เป็น2ได้ตัวบ่เห็นบ่
แม่นๆๆ
ก็เจ้าฝันเห็น6เลข66ก็ยังออก62กันเด้
ครับ แต่ต้องเก็บรายละเอียดจักหน่อยเพราะว่าพี่แก่นนี่ฝันดีตลอด
แม่นบ่
ครับฝันยามใดบ่ค่อยพลาดครับพลาดยาก ครับ
เป็นหยังพอเที่ยงยังถามบ่อยว่าจังซั่นแม่นบ่เพราะว่าพอเที่ยงเพิ่งมาครั้งแรกครับผม
ครับ
ได้มาติดตามคลิปกับนักแก่นเพิ่นครั้งแรก
ครับ
แล้วเพิ่นแล้วเฮ็ดจังไดอีกต่อไปครับผมนักแก่น
ก็หูเมื่อครับ
โอ้
จบนะครับ
จบเลย
พ่อสู่พ่อทำนั่นกันแล้วก็หูเมื่อเลย
ครับ ไอ้โจงมาโจมผมขึ้นผมก็หูเมื่อเลยครับ
ตกใจอย่างใหญ่เลยเนาะ
ครับผมคือจะแอวผมสิขาดพู้นเดะ
จง จงนี่เป็นไผครับคนชื่อจงนี่เป็นไผครับ
แล้วก็ อ้ายผมครับ
เป็นอ้าย
แล้วนี่เมียมัน
อืมโอ้เรือนข้างๆกันนี่เนาะ
ว่าเป็นนายบรรจงอยู่สองอยู่
อันบัดนี้อันอ้ายอายุจักปีครับ
ไอ้โจพี่ไอ้จงไอ้จงแล้วอะไรจักปี ไอ้จง
52 เอาเขียนไว้นำจักหน่อยครับ
2
4252พอดีตัวนี้
ครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
จบครับแค่นี้แหละครับ
จบแล้ว
ครับ
สะเดิดตื่นทันที
ครับ
เพราะว่าหูเมื่อ
โอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
แล้วก็เบิดเท่านั้น้เด้
ยหูเมื่อแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ผมฝันบ่ยาวดอก
หูเมื่อแล้วก็เบิด
แต่สำคัญตัวเลขนี่ พี่แก่นนี่มักตัวใดครับอยู่ในนี่ในชุดตามที่แอดมินแปลให้นี่เนาะครับพ่อเทือง
แม่น
มัก
มักชุดใดครับ
มัก หมดก่อนหกออก62 26 26
962งวดก่อนครับ
962ครับ
ครับผม
ผมมัก42กับ52นี่ล่ะครับ
มัก
4252เลขเลี่ยงกันครับผม
มัก42
4252เนาะ
ครับ
42นี่มาจั่งใดครับนี่42นี่ครับ
อายุ
อายุ44พอเที่ยงก็เลยว่า 42ตัวมันก็
44
โอ้ 4อืม
เป็น 42มันก็2เดือนนั่นเด้
โอ้52ก็งามเดะนี่ อายุพี่ชายเนาะครับเนาะ
ครับครับ
52ปี
เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์นำนะ
อยู่ในเหตุการณ์
42 นี่มันก็
ครับเห็นเพิ่นนำเพิ่นมาโจมผมขึ้นนะ
2เดือนก็แม่นตัว
โอ้โจมขึ้นเลย
ครับเพราะมันล้มลงเด้ครับเอาเลื่อยตัด
เลยตัดก้นสะโพกนี่ล่ะ
ครับสะโพกนี่ครับ
ครับ แต่พี่แก่นนี่มักจะอันนั้นได้ครับ FC เนาะครับพ่อเทือง เพิ่นจะบอกเลข3ตัวเลยล่ะครับว่าเป็นตัวใดนี่จักเพิ่นเอามาแต่ไสตามที่มาทายนี่
อืม
จะมีมาบอกโลดบ่หาแต่แปลยากเอาตัวใดครับพี่แก่นงวดนี่เป็นเลขนี่คันถามว่าพี่แก่นว่ามันสิออกคักๆนี่เอาตัวใดครับ
อ๋อครับ
นี่เพิ่นใช้สมาธิจักหน่อยครับพ่อเทือง
2 4 425ครับ
425อ่ะ3ตัวครับ อันนี้มั่นใจเนาะครับเลข3ตัวนี่เนาะครับเนาะ
425
ครับครับ
เอาแนวทาง มาแต่ก่อนๆนี่เพิ่นก็จักเอาเลขมาได้ไสมาบอกคือกัน
อ๋อ
ก็ถือครับ
เป็นตัวเลขที่เพิ่นชื่นชอบส่วนตัว
ครับผม ครับ
อืม
425
อาจจะบ่เกี่ยวกับความฝันบ่เกี่ยวกับอิหยังแต่ว่าเป็นความชื่นชอบของตัวน้าแก่นเอง
บ่เกี่ยวกับหยังครับ ครับ
อืม
แม่นมาแบบจั่งซี้ล่ะเป็นคนที่มีเซนส์ครับเข้าวัดตัวนี้เพิ่นก็คนโสดเด้ครับนี่
บ่
แม่นครับ
โอ้
ช่วงนี้บ่ค่อยเข้าวัดเข้าแต่ยามบุญครับ
เข้าแต่ยามบุญบ่
ครับ ก็
ช่วงนั้นคืออันว่าไปวัดตลอดเลย
มีแต่งาน แม่นครับมีแต่ไปวัดแต่กี้ไปวัดตลอดอีหลี
โอ้แต่กี้ไปเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปแล้ว
ครับ2 ปีแล้วเดะที่ผมบ่ค่อยได้ไปวัด
โอ้ยตั้งแต่บ่ได้มาตามนี่บ่ไปเลยเนาะครับเนาะสิออกบ่ล่ะบาดนี้บ่ไปวัดจักเทื่อ <laughs> เอาแนวทาง
คนฝันแม่นจะได้
ก็
แนวทาง
ออก
ทำบุญอยู่แล้วครับ
คนเคยฝันแม่นก็สิแม่น
ค่ะ
ก็ทำบุญอยู่ครับก็ฝากกับเอื้อยครับ
โอ้ทำบุญอยู่เนาะ โอ้ฝากไป
ฝากเงินฝากหยังไปครับ
โอ้
อา
425ก็ซ้ำว่าอยู่ในนี้ล่ะในเลข2ตัวมาจับใส่กัน
แม่น
ครับ
ครับ
อยู่ใน4252นี่ล่ะ
ครับ
ตัวเทิงก็คือกันล่ะครับ
ตัวไหนครับนี่บ่
345ครับ
345นี่เอาให้
นี่ก็ 425โอ้ติ
พอเทืองเป็นไงครับ
อ่ะจับให้ F ยกให้ FC เพิ่นได้แคปหน้าจอให้เบิ่งแหน่ครับผมน้าแก่น
ครับผม
จั่งใดครับ
นี่ครับผมท่านผู้ชม
ครับผมตัวเลขของปีแก่นครับเลข3ตัวครับ345 345ครับบ้านเลขที่2121ครับอายุ44ปีครับตัวกันนี่เป็น42ครับ FC เนาะอายุของพี่ชาย52ปีครับแล้วก็เลขมักนี่425 425ครับ FC เนาะงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับพี่แก่นของเฮาครับ FC มื้อนี้ครับย่านเพิ่งไปไสเด้อครับ บ่าวแอมเราทง15ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ